สวัสดีครับ ผมนายภูเบศ ธรรมปที กลุ่มที่ ห้าสิบสาม วันนี้จะมา present โปรเจกต์เรื่องสื่อแอนิเมชันสามมิติเรื่องผลกระทบจากภาวะโลกร้อนที่ส่งผลต่อการดำรงชีวิตของหมีขั้วโลกครับ ที่มาและความสำคัญ ภาวะโลกร้อนเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากโลกไม่สามารถระบายความร้อนที่ได้รับจากรังสีดวงอาทิตย์ออกไปได้อย่างปกติ จึงทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงขึ้น และทำให้สภาพอากาศของโลกเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งจะส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก ทั้งนี้สิ่งมีชีวิตที่ได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อนเป็นอันดับแรก ๆ คือหมีขั้วโลก ซึ่งมีถิ่นกำเนิดอาศัยอยู่บริเวณขั้วโลกเหนือที่มีสภาพอากาศหนาวเย็น แต่ในปัจจุบันภาวะโลกร้อนทำให้อากาศบริเวณขั้วโลกเหนืออุ่นขึ้น และทำให้หมีขั้วโลกได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนอาหาร และเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างแอนิเมชันสามมิติเรื่องผลกระทบจากภาวะโลกร้อนที่ส่งผลต่อการดำรงชีวิตของหมีขั้วโลก สอง เพื่อประเมินคุณภาพของแอนิเมชันสามมิติเรื่องผลกระทบจากภาวะโลกร้อนที่ส่งผลต่อการดำรงชีวิตของหมีขั้วโลก สาม เพื่อรณรงค์ให้เกิดความตระหนักต่อปัญหาภาวะโลกร้อนในเรื่องโดยกลุ่มตัวอย่าง ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรคือนักศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์ Multimedia คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ชั้นปีที่สี่ จำนวน หนึ่งร้อย คน กลุ่มตัวอย่างคือ นักศึกษาระดับปริญญาตรีชั้นปีที่สี่ จำนวน หนึ่งร้อย คน โดยการใช้ตารางเลขสุ่มของแคซี่แอน มอร์แกน และคิดออกมาได้เป็นตัวเลขคือจำนวน แปดสิบ คน เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย หนึ่ง สื่อแอนิเมชันสามมิติเรื่องผลกระทบจากภาวะโลกร้อนที่ส่งผลต่อการดำรงชีวิตของหมีขั้วโลก สอง แบบประเมินคุณภาพของสื่อแอนิเมชันสามมิติสำหรับผู้เชี่ยวชาญ สาม แบบประเมินคุณภาพของสื่อแอนิเมชันสามมิติสำหรับกลุ่มตัวอย่าง ขั้นตอนการพัฒนา หนึ่ง เก็บรวบรวมข้อมูล สอง การศึกษาปัญหาและการวิเคราะห์ปัญหา สาม ขั้นตอนก่อนการผลิต อย่างแรกคือทำสตอรี่บอร์ดและ Animatic สี่ ขั้นการผลิต คือปั้นโมเดลสามมิติ จากนั้นทำการลงสีโมเดลสามมิติ และใส่กระดูกให้โมเดล และทำการเคลื่อนไหว ห้า ขั้นหลังการผลิต ตัดต่อภาพที่ได้จากขั้นการผลิต และจากนั้นตัดต่อเสียงให้ตรงกับการเคลื่อนไหว ผลงานที่ได้ ผลการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญ โดยแบบประเมินคุณภาพโครงงานแบ่งหัวข้อในการประเมินทั้งหมดออกเป็น สอง หมวดการประเมินดังนี้ หนึ่ง หมวดการประเมินด้านโครงสร้างและเนื้อหา สอง หมวดการประเมินด้านสุนทรียศาสตร์ โดยหมวดการประเมินด้านโครงสร้างและเนื้อหา ได้ค่าเฉลี่ยออกมาที่ สามจุดสามหก คุณภาพอยู่ในระดับปานกลาง ส่วนด้านสุนทรียศาสตร์ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดเก้าสอง ระดับคุณภาพอยู่ในระดับดี ค่าเฉลี่ยรวมอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า ระดับคุณภาพอยู่ในเกณฑ์ดี ผลการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญ แยกออกมาเป็นดังนี้ ด้านโครงสร้างและเนื้อหา มีหัวข้อคือ แนวคิดและเนื้อหา แนวคิด ได้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดห้า ระดับคุณภาพอยู่ในเกณฑ์ดี เนื้อหา ได้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดสองสอง ระดับคุณภาพอยู่ในระดับปานกลาง ผลรวมเฉลี่ยด้านโครงสร้างและเนื้อหา อยู่ที่ สา จุดสามหก ระดับคุณภาพอยู่ในระดับปานกลาง ส่วนด้านสุนทรียศาสตร์ หัวข้อการประเมินมี หนึ่ง การออกแบบตัวละครและฉาก สอง การออกแบบการเคลื่อนไหว สาม องค์ประกอบภาพ สี่ การตัดต่อ ห้า ดนตรีและเสียงประกอบ โดยผลรวมเฉลี่ยด้านสุนทรียศาสตร์อยู่ที่ สามจุดเก้าสอง ระดับคุณภาพอยู่ในเกณฑ์ดี ผลการประเมินจากกลุ่มตัวอย่าง การวิเคราะห์ความพึงพอใจของกลุ่มตัวอย่างที่มีต่อสื่อแอนิเมชันสามมิติเรื่องผลกระทบจากภาวะโลกร้อน ที่ส่งผลต่อการดำรงชีวิตของหมีขั้วโลก มีดังนี้ หนึ่ง ก่อนรับชมสื่อแอนิเมชันมีการรับรู้ถึงปัญหามากน้อยแค่ไหน สอง ด้านเนื้อหาของสื่อ สาม ด้านความสวยงาม สี่ ความคิดเห็นหลังได้รับชมสื่อแอนิเมชัน โดยคะแนนเฉลี่ยรวมอยู่ที่ สี่จุด หนึ่งสาม ระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับดี อภิปรายผลการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากผู้เชี่ยวชาญ จากการวิเคราะห์คุณภาพโดยผู้เชี่ยวชาญทั้งหมด สาม ท่าน โดยใช้แบบประเมินคุณภาพแบ่งหัวข้อในการประเมินออกเป็น สอง ด้านคือ หนึ่ง ด้านโครงสร้างและเนื้อหา สอง ด้านสุนทรียศาสตร์ พบว่ามีคุณภาพอยู่ในระดับปานกลาง ผู้เชี่ยวชาญทั้งสามท่านมีความคิดเห็นที่สอดคล้องกัน จึงสามารถสรุปได้ว่าสื่อมีแนวคิดในการนำเสนอที่ดี และการนำเสนอเนื้อหามีความน่าสนใจและน่าติดตาม ด้านสุนทรียศาสตร์ พบว่ามีคุณภาพอยู่ในระดับดี ตัวละครและฉากมีความสวยงาม การเคลื่อนไหวอยู่ในระดับปานกลาง เพราะยังมีช่วงที่ดูไม่เป็นธรรมชาติ องค์ประกอบภาพและการตัดต่อเหมาะสมสวยงามอยู่ในเกณฑ์ดี ดนตรีและเสียงประกอบเหมาะสมกับชิ้นงาน อภิปรายผลการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากกลุ่มตัวอย่าง จากการวิเคราะห์ผลการประเมินความพึงพอใจจากกลุ่มตัวอย่างจำนวน แปดสิบ คน พบว่าสื่อที่สร้างขึ้นสามารถเล่าเรื่องอยู่ในเกณฑ์ดี ประกอบกับฉากที่มีความน่าสนใจ ลักษณะตัวละครเข้ากับเนื้อเรื่องได้ดี ตัวละครและฉากมีความเหมาะสมกัน รวมถึงเสียงประกอบที่มีจังหวะสอดคล้องกับเนื้อเรื่อง จึงทำให้กลุ่มตัวอย่างมีความพึงพอใจอยู่ในระดับดี ข้อเสนอแนะที่ได้ หนึ่ง ข้อเสนอแนะจากการจัดทำสื่อ สามารถนำไปเป็นสื่อในการรณรงค์เพื่อช่วยกันลดภาวะโลกร้อนในแหล่งต่างๆได้ สอง ข้อเสนอแนะในการทำสื่อครั้งต่อไป ผู้เชี่ยวชาญอยากให้เพิ่มลูกเล่นในชิ้นงาน โดยในเรื่องการเล่าเรื่องมีฉากหมีเดินเยอะ โดยผู้เชี่ยวชาญต้องการให้เพิ่มลูกเล่นในช่วงที่หมีเดินเข้าไป เช่น พวกการเคลื่อนไหวที่มีความน่าดึงดูด เพื่อให้ในระหว่างนั้นมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ปัญหาของการทำงานในด้านของโครงงาน เนื่องจากตัวชิ้นงานในช่วงแรกที่เริ่มทำ ทางผู้จัดทำยังไม่ค่อยมีความชำนาญจึงทำให้ตัวงานมีการปรับปรุงแก้ไขจากอาจารย์ที่ปรึกษาอยู่หลายครั้ง แต่จากการแก้ไขก็ทำให้งานที่ออกมานั้นดีขึ้นในทุกครั้ง ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ